ใจพระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9:30 น.ดูแล้วอย่าลืมนะครับ <coughs> กดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวัน พุธครับ วันพุธที่ 10 เดือนกันยา 2568 ครับ <coughs> เมื่อวานนี้ก็เป็นวันหยุด ไม่ได้หยุดโลกนะครับแหม ก็บอกแล้วเมื่อวานนี้ วงการเมืองเนี่ยสะเทือนเลยนะ <coughs> วันที่ 9 เดือน 9นะฮะเป็นวันที่ต้องจารึกไว้ ครับแหมเมื่อวานนี้ทางโหนนี่นะ ผมก็ไม่รู้นะเขียนหัวข้อไว้ ว่าทักษิณจะติดคุกแล้วเขียนเครื่องหมาย คำถามก็เช่นมา เสร็จแล้วมันจะแรงไปหรือเปล่า ก็เลยไปเขียนไปว่าในโชคดีอาจจะมีโชคร้ายแฝง <coughs> เนี่ย มันเป็นประวัติศาสตร์นะครับทางการเมืองนะครับนะ พอมาดูดวงของทักษิณที่ผูกไว้นะเนี่ย เห็นไหม ลัคนาก็อยู่ราศีกันนะฮะ มีดาวเนปจูนกุมแล้วก็ราหูเล็ง วันตัดสินนั่นแหละครับ ดาวอังคาร ทับลักแก เนปจูนก็เล็งลักแก แถมมีเสาร์มีจันทร์ด้วยจันทร์ถึงนะครับเนี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างได้เลย คือจริงๆถ้าแกไม่กลับมาจาก ดูไบนะ กลับมาช้าหน่อย ให้เลยช่วงให้ดาวอังคารย้ายออกจากราศีกันนี่นะ ก็อาจจะไม่ติดนะ ต้องบอกกันในจังหวะเนี่ยจังหวะจริงๆแล้วแกก็มาเฉย ยิ้มแย้มแจ่มใส ไปฟังเลยนะคิดว่าไม่มีอะไร โอ้ยโดนเต็มๆเลย นะครับ เป็นธรรมดานะครับเวลาฟังศาลตัดสินนี่นะ ใจเสียนะ หน้าอาจจะยิ้มแต่ใจมันเสียนะเนี่ย ผมเลยต้องมาถอดดูเนี่ยมันเป็นจุดอะไรเนี่ย ชื่อสกุลหรือว่าดวง หรือว่าที่อยู่อาศัย มันโดนสองเด้งครับ โดนสองเด้งเลย ดวง แล้วก็ที่อยู่อาศัยด้วยครับนะ บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับมันถูกคราด มันจันทคราสไงถูกคราด ผมเคยบอกแล้วนะหลายๆครั้งเนี่ย คนจะเล่นการเมืองหรือจะเป็นผู้นำหรือจะเป็นอะไรแล้วแต่กันนะ เรื่องที่อยู่อาศัยนี่สำคัญมากเลย โดยเฉพาะ จะเล่นการเมืองนี่นะ ผมดูมาหลาย <coughs> หลายยุคหลายสมัยแล้ว สมัยนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทำให้คนได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลนะ คืออาศัยทีแรกเราก็ไม่เคยเชื่อนะ ถ้าเราเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบนะตามหลักของไอ้ฮวงจุ้ยอ่ะฮวงจุ้ย มันก็ แน่นอน แน่นอนเลย บอกแล้วทักษิณนี่ไม่น่าอยู่ฝั่งธน ไม่น่าอยู่ฝั่งธน เพราะดวงแกเป็นคนธาตุไฟอ่ะ ถ้าธาตุไฟมันจะเด่นในถิ่นของธาตุดิน ถ้าไปในถิ่นของเรือธาตุน้ำมันเสร็จเลย ไฟดับไปเลยเนี่ย แล้วแกกลับมาจาก ดูไบนะแกก็มาอยู่บ้าน จันทร์ส่องหล้า ฝั่งธน ผมบอกว่าต้องมีอันเป็นไปแน่นอนเลยครับเนี่ย ชัดเจน ให้เก่งแค่ไหนฮะเนี่ยมันก็แพ้ดวงแพ้ฮวงจุ้ยแพ้ที่อยู่อาศัยอ่ะนะ ผมก็มาดูนะ แล้วนี่แหละ ท่านนายก คนใหม่นะกำลังรอโปรดเกล้าอยู่เนี่ย โปรดเกล้าอย่างโปรดแล้วใช่ไหม รอถวายสัตย์นะครับแต่เนี่ย คุณอนุทินนะครับนะ มันกลับกันนะ ผมก็ไปดูว่าแกจะไม่ได้เป็นแกได้เป็นเนี่ย คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่า มันเป็นอาถรรพ์นะที่เราต้องศึกษา มันเป็นช่วง กลางคราสเลย วันที่8กันยาก็จันทคราส22กันยาก็ยังมีสุริยคราสเนี่ย ฉะนั้นในช่วงเดือนกันยาเนี่ยมันเป็นเดือนปราบเซียนนะ ใครที่ มีคดีเก่านะ ถ้าขึ้นศาลช่วงนี้ก็มีอันเป็นไป ผมก็เลยดูต่อไปว่าเนี่ย หลังจากเนี้ยถ้าอยู่ในเดือนนี้นะ คดีหัวสว คดีเขากระโดงนะ ถ้ามีการขึ้นศาลนะครับมาโอกาสติดคุกเยอะนะเนี่ยก็จะดูต่อไป ตอนนี้เนี่ยแหมมันเป็นช่วงที่ว่า ธรรมชาติก็ดี การเมืองก็ดี มันปรวนแปรหมดแหละ มันปรวนแปรหมดเลยครับนะ แล้วผมกำลังจับทางอยู่ด้วยว่าเนี่ย ยุครอ10เนี่ยนะมันไม่เหมือนรอ9นะ เพราะเลข10เนี่ยมัน10นะครับนะ มันดาวอาทิตย์มีมฤตยูเข้ามาด้วยนะ มักจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือธุรกิจอะไรก็ต่างๆก็ดีนะ การต่างประเทศนะครับนะเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะ เพราะตั้งแต่ พระองค์ขึ้นครองราชย์นี่นะได้กี่ปีเนี่ย ยังไม่ถึง10 ปีนะมันยังไม่ได้ครับนะ มันต้องมีเปลี่ยนแปลงใหญ่เข้าสู่ยุคศรีวิไลอะไรมันต้องมีอะไรสักอย่าง ก็นั่งดูอยู่นี่แหละครับนะนั่งดูอยู่เนี่ย ก็ถือว่า ได้สถิติเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ไม่แปลกใจนะ กรณีนายกถูกจับนะแล้วก็เข้าคุกนี่นะถูกตัดสินเนี่ยนะ มันเป็นปกติมาตั้งแต่ยุคโน้นแล้ว ตั้งแต่2475แล้วนะ ก็มีนายกติดคุกหลายคนนะ คนที่จำได้แม่นยำก็น่าจะเป็น จอมพลป.แล้วเขากลับมาใหญ่นะจอมพลป.เนี่ย อันนั้นเกิดจาก สงคราม ติดคุกเพราะสงครามนะ ไปร่วมกับญี่ปุ่นนะครับมาร่วมกับญี่ปุ่น พออเมริกาชนะปั๊บเนี่ย ประเทศไทยก็ถือว่า ร่วมสงครามด้วย แต่ก็ได้อาศัยในปรีดีพนมยงค์นะครับนะ แก้สถานการณ์ให้ ก็เลยออกจากคุกนะ กลับมาเป็นใหญ่ ครับวันนี้ก็แหมคุยอะไรเยอะแยะนะ แล้วก็ ฝนฟ้าก็ยังไม่สงบนะครับน้ำจะท่วมนี่นะ น้ำท่วมแน่ปีนี้มาหนักแล้วมาหนัก แล้วก็ฝนยังตกนะครับนะ แล้วก็ดาวศุกร์มันเดินตามหลังดาวอาทิตย์อ่ะ กับดาวพุธนี่นะ น้ำท่วมแน่นอน น้ำท่วมแน่นอน ถ้าศุกร์นำหน้าอาทิตย์ที่ครับ จะแรงนะครับ ฉะนั้นถ้าอย่าประมาทนะครับในเดือนนี้ กันยาตุลานี่นะน้ำมันเหนือลงมาละ น้ำเหนือลงมาแล้วนะ แล้วก็น้ำทะเลจะหนุนขึ้นมาเนี่ย แถว สมุทรปราการ เดี๋ยวนะกรุงเทพ แถวนนท์นี่นะเนี่ย ก็ต้องระวัง จะมีการ จมน้ำ <laughs> ว่ากันจะนะ แล้วสมัยนี้เราปลูกบ้านเนี่ยมันยังว่าแหละ ปลูกบ้านชั้นเดียวนั่นเตี้ยๆนะครับนะ ไม่เหมือนโบราณเนี่ย โบราณเขาจะปลูกบ้านยกพื้นใช่ไหม ข้างล่างจอดรถได้อะไรได้นะครับแล้วเวลาหน้าน้ำนี่เขาไม่กลัวน้ำท่วมนะเพราะเขารู้ว่าประเทศไทยเนี่ย มันอยู่ในที่ราบลุ่มนะ น้ำมันท่วมง่าย แต่ในสมัยนี้มันยังว่าปลูกบ้านตามอะไร ตามต่างประเทศตามยุโรป อันนั้นก็เมืองหนาวอ่ะ เขาอยู่ในที่ดอนอ่ะเขาไม่กลัวน้ำท่วมอ่ะ <laughs> นี่แหละครับโอ้ธรรมชาติต้องเรียนรู้เยอะ ฉะนั้นตำรับตำราฮวงจุ้ยก็ดีนะโหราศาสตร์ภูมิทำเลก็ดีเนี่ย เขาบันทึกไว้นะ แต่ยังว่าแหละครับมันเป็นเรื่องธุรกิจนะครับนะ อย่างเขตบางบัวทองเนี่ยมันเคยเป็นแอ่งนะเป็นบึงอะนะ แล้วถมที่มาทำบ้านจัดสรรเนี่ย น้ำก็ท่วมประจำ <laughs> น้ำท่วมประจำ ก็ไม่รู้นะ คนเราถ้า คนรุ่นใหม่นะ จะซื้อบ้านถ้าจะกลัวน้ำท่วมไปอยู่คอนโดซะ <laughs> อยู่คอนโด จะช่วยได้เยอะ เอา วันนี้มีอะไรบ้างครับนะ
คุณ นี่ครับ คุณทันจิรา สวัสดีค่ะอาจารย์และ FC ทุกท่าน
ครับผม
คุณจอมมารติดคุกข้อกล่าวหาร่ำรวยและเก่ง คุณดีเจสงสารทักษิณจับใจ
ครับ
คุณลูกข้าวเหนียว เก่ง แค่ก็แพ้คนถือปืน คุณจอมมารอีกฝ่ายมันกลัวชาวบ้านรักและชอบทักษิณเยอะเลยรุมกระทืบเอา แน่จริงสู้กันด้วยสติปัญญาสิ เล่นสกปรกใช้ปืนไม่แฟร์ คุณวิไลศรี สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ได้ยิน FC ของเพื่อไทยบอกว่าเพื่อไทยอาจจะโดนยุบนะคะ
ก็มีโอกาสเพราะมันคาอยู่ในศาลเนี่ย ใช่ไหม
คุณเดชานัท สวัสดีครับ ทำไมตอนนี้กระแสพรรคประชาชนไม่ค่อยดี
<laughs> ก็ไปหนุน ก็ดูสิครับว่าพฤติกรรมที่เขาทำอ่ะหมายถึงว่า สิ่งที่เขาทำอยู่เป็นยังไง มันไปขัดกับฟ้าดินหรือเปล่า ผมมองไม่ออกนะ ว่าคุณเท่งอ่ะ คุณเท่งหรือคุณเท่งอ่ะ <laughs> ผมชอบเรียก เท่งคุณเท่ง มันเห็นดวงนะ คือบ้านเมืองมันจะวิบัติอ่ะมันจะมีเรื่องอะไรเข้ามานี่นะ แต่ไม่ต้องห่วงกับทหารดาวแรงกับอังคารมันแข็งมากตอนนี้นะ อาหารจะ กลับมาช่วยชาตินะครับนะ เที่ยวหน้าจะมีนายกนายเป็นคนจากทหารก็ได้นะ
คุณกรอง เราเสียดินแดนครั้งสุดท้ายก็เขากระโดง
<laughs> เขาก็โดนอ่ะ
คุณจอมาน มันจะแกล้งมันทำได้หมด ไม่ว่าจะยุบพรรคยัดคุก สู้กันสนามเลือกตั้งมันแพ้ตั้งแต่แมงสาบ3 ปอ หนูเน่าได้แค่70เสียง
ก็ลองดูทีกันนะนี่นะ ผมอยากจะให้ยุบสภาเร็วๆนะ ให้มีเลือกตั้งเราจะรู้เลยว่าเนี่ย พรรคประชาชนเป็นยังไง ประชาชนจะเลือกใครตรงนี้นะครับ จะเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย
คุณสุนิสา แพ้คนสลิ่มแต่ไม่แพ้คนรักทักษิณ เพื่อไทยทำอะไรก็ผิดหมด คนอื่นฮั้วสวเขากระโดงไม่ผิด ตามย่ำยีเพื่อไทยตลอด
ก็อย่างที่บอกนะว่าเพื่อไทยมาแรงเมื่อแรงเลย แล้วทักษิณกลับมานี่ เอานะครับใครรักใครก็เอาเชียร์กันไปแล้วกันนะครับนะ ไปในคูหาก็จะรู้กันแล้วครับนะ เรายังไม่วิเคราะห์อะไรครับนะ เอาตัวนี้ว่าเดินสายกลางนะ ใครผิดครับฟ้าจะลิขิต กรรมมันหนีไม่พ้นกันแล้วครับนะครับ
คุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขวันพุธค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ครับผม
หนูยังเชื่อในกฎแห่งกรรมอยู่เสมอค่ะ
แน่นอนแน่นอน
ทำดีย่อมได้ดีแม้จะเห็นผลช้า อย่างน้อยคนทำก็ได้ความสุขกายสุขใจ เป็นเบื้องต้นแล้วนะคะ ทุกจังหวัดละมั้งคะที่น้ำท่วมบ้าน เพราะน้ำถูกแย่งที่ไป ตอนนี้น้ำก็ทวงคืนสิคะ ฮ่า <laughs>
<laughs> ธรรมชาติเอาคืนไม่ต้องห่วง ใครทำอะไรไว้อะมันก็เนี่ย
คุณดีเจ ยึดเงินทักษิณ40,000 กว่าล้าน อยู่นอกประเทศ 17 ปี ติดคุก 1 ปี พอใจยัง จะเหยียบให้ตายเลยหรอ
<laughs>
คนทำรัฐประหาร ตึ๊ดตึ๊ด ไม่จับเข้าคุก สามปอกล้าๆหน่อย
<laughs> คือตอนนี้นะผมมองดูนะ คนรักทักษิณเยอะนะใช่ไหมท่านกลับมาเที่ยวนี้ก็เรียกว่า ท่านทำเต็มที่เพื่อจะ ล้างสิ่งที่ไม่ดีเคยทำไว้นะ คือจะว่ามันก็ไม่ใช่นะ ไอ้การโกงกินคอร์รัปชันเนี่ยมันอย่างว่าแหละมันตามน้ำอ่ะ เพียงแต่ว่ามันเยอะไป ที่หนักมากคือเรื่องข้าวนี่แหละนะ
คุณปอง คงเข้าสู่ยุคคนชั่วครองเมืองตามคำทำนาย
มันจะล้างใหม่ดีครับนะยุคศรีวิไลนะ ไม่เป็นไรครับแล้วก็ดูกันไป นะคอยรักษาลมหายใจไว้ <laughs> อย่าให้หาย
คุณวิไลวรรณ
ครับ
เพิ่งรู้ว่ายังมีคนไทยที่รักอดีตนายกมากกว่าประเทศไทย รักคนขายชาติให้เขมรและพม่ามากกว่าคนไทย ต้องให้เขมรและพม่ามายึดบ้านและที่ดินของคุณจึงจะสำนึก
ก็คนอย่างนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันเป็นไปตามกรรมนะ มันเป็นไปตามเราบางอย่างเราพูดไม่ได้นะพูดไม่ได้นะ มันวิเคราะห์พยากรณ์ไม่ได้เลย
คุณสมมาตร ประเทศไทยเราคนเก่ง คนดีอยู่ยากมากค่ะ ถ้าชั่วๆดีๆผสมกันอยู่ง่ายสบายมากค่ะ
<laughs> ไอ้คนพูดถูกใจผมมากนะ เอาชั่วเอาดีผสมกันนะครับแล้วก็อยู่ได้
คุณแองจี้ เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง
<laughs> แหม่สีปราดเลยนะเนี่ย
คุณวรัญญา
<laughs> เออ
สวัสดีค่ะคุณเก่งกาจ
ครับผม
กดติดตามแล้วค่ะ เพื่อไทยตลอดกาลค่ะรักท่านทักษิณค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกมันก็เดี๋ยวก็มาคืออะไรเนี่ย ทักษิณนี่ประเภทแมวเก้าชีวิตนะ ฆ่าไม่ตายนะ <laughs> ฆ่าไม่ตาย
คุณวิไลศรี ใครจะพูดอะไรก็ช่าง เราก็รักคุณทักษิณเพื่อไทยเหมือนเดิมค่ะ
เออดีดีแม่นี่คนนี้มีคนนี้ ถือว่ารักในสายเลือด
คุณแพท รักท่านทักษิณ
<laughs> คือตอนนี้คนจะรักมากขึ้นนะ เพราะว่าท่าน ถ้าดูมันก็ถูกกระทำอะนะ แต่ความจริงมันเป็นเรื่องเก่าอะนะ ที่ท่านก็หลีกเลี่ยงมาตลอดเลยครับ หมายความว่าท่านเก่งอะ คือไม่ยอมเข้าคุกไม่ยอมเข้าคุกสวรรค์ ผมเคยดูดวงให้ทักษิณแต่ตอนนั้น แกเป็นคนคิดอะไรแปลกๆนะ บอกว่า ตอนที่แกเข้ามาเล่นการเมืองใหม่ๆนะ ผมก็ ปรึกษาผม ก็เปลี่ยนลายเซ็นให้นะเปลี่ยนลายเซ็นให้ พอได้เป็นรัฐบาลเป็นนายก แกเปลี่ยนลายเซ็นใหม่ไปเลย ผมต้องเก็บข้อมูลนะการจะเป็นโหเนี่ย แล้วก็ผมดูคนในคนเป็นนายกเนี่ยหลายคนนะ เริ่มตั้งแต่โน่น เอากันที่ว่า ชัดเจนก็จะเป็นชาติชาย ชาติชายนี่ ไม่มีทางเลย แล้วท่านกำลังจะหนีไปอยู่ ในเยนติน่านะตอนนั้น ผมก็แก้ให้บอกเดี๋ยวจะได้เป็นนายกแก้ให้ ก็ผมอาศัยมีเยอะเนี่ยว่าจะเขียนนะ ถ้าเราจะเขียนเป็นซีรีส์เนี่ยดีมากนะ ให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนได้รู้มากนะครับนะ เพราะว่า ผมมองดูแล้วที่เขาวิเคราะห์กันต่างๆเนี่ย มันไม่ครบถ้วน มันจะต้อง ชื่อสกุล ที่อยู่อาศัยดวง แล้วก็สภาพ อาชีพนะ ที่สำคัญครับลายเซ็นครับนะ ผมดูลายเซ็น พลเอกชาติชายตรงนั้นนะครับนะ บอกให้ท่านเปลี่ยนท่านไม่เปลี่ยนนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆลายเซ็นนี่เป็นลายลิขิตนะครับ แล้วนี่ผมก็เห็นอยู่ฮะเนี่ย ลายเซ็นเพิ่งจะเห็นมาก่อนเนี่ย ลายเซ็นนายก อนุทินนะครับนะ ท่านเห็นไหมครับเซ็นมาอย่างนี้นะ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวกุลเนี่ย ท่านดึงกลับลงมา ไปแล้วไม่ไปเลยครับมันดึงกลับลงมาเนี่ย ผมก็อยู่กำลังจะดูอยู่เนี่ยว่า จะเป็นไปตามลายลิขิตหรือเปล่าเนี่ยก็ดูกันดูนะว่าเนี่ย รอโปรดเกล้ากันเนี่ยยังไม่ โปรดเกล้าแล้วสินะรอสาบานตัวใช่ไหมนะ
คุณจอมมาร ดร.ทักษิณจงเจริญ คุณสุทธิจันทร์ กลัวติดเชื้อในกระแสเลือด
<laughs>
คุณดารณี รักไม่ลืมหูลืมตา คิดจะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และแผ่นดินที่อยู่ทุกวันนี้ไหม แปลกความคิดคน คุณนิรมน สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ประเทศไทยทำไมความอยุติธรรมถึงรุ่งเรือง เกี่ยวกับดวงเมืองไทยเมืองไหมคะ แล้วจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมคะ
มันก็หมายมันมีหลายเรื่องมีครับเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนเสาหลักเมืองใหม่นะ มันก็มีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะ ตั้งแต่ 14 ตุลามานะครับนะก็เปลี่ยนมา
คุณทศวิชัย อยากเห็นพวกทำรัฐประหาร พวกคตส ได้รับกรรมที่ก่อไว้บ้าง คงต้องรอให้น้ำท่วมประเทศไทยก่อนมั้ง
ไม่ต้องหรอกนะ เร็วในตอนนี้ เรียกว่าดวงเมืองเปลี่ยนเร็วมาก การเมืองก็เปลี่ยนเร็วครับใจเย็นครับเดี๋ยวดูไป ปีนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะในช่วงนี้ ช่วงจะมีจันทคราสสุริยคราสเนี่ยนะในเดือนนี้กันยานี่แหละครับ ในช่วงระหว่างเนี้ย10 วันนี้นะผมจะว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นอีกนะ ต้องติดตามกันให้ดี
คุณสีฟอง เพื่อไทยค่ะอาจารย์คนจนได้
ครับ ดีแล้วดีแล้ว ผมมองดูแล้วนะ ถ้า พรรคประชาชนนี่นะ จะน้อยนะ จะ ไม่ค่อยชอบนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อไทยมาเยอะนะ
คุณธนมน สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม คือจริงๆผมเคยบอกเขาหลายทีแล้วนะ ให้เปลี่ยนที่อยู่อาศัย แล้วก็เปลี่ยน คือตอนนี้ผมไม่ได้เจอกันนะ ตั้งแต่ผม ลาวงการไม่ถึงว่าไม่ได้ไปเขียนหนังสือ พยากรณ์ตอนนี้หนังสือพิมพ์เลยนะ ผมก็เลย ไม่เคยได้ยุ่งกันนะ คือสมัยก่อนที่จะเขียนเขาก็จะมีการ เอาไปบอกกล่าวกันนะฮะเอาไปดูกันแก้ไขกันไป เอาละทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาตินะ จะดีกว่า
คุณข่อยศูนย์ สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
คุณพีพีสองมาตรฐานประเทศไทย คุณมานพ เรื่องสวมีสิทธิ์จบปีนี้ไหมครับ
จบแน่จบ เนี่ยหลังจากนี้ไปนี่นะมันจะมีเรื่องแล้วสวเขากระโดงเนี่ยนะมีแน่มีแน่เปิดสภาเนี่ยเพื่อไทยเขาไม่เอาไว้หรอกครับนะ
คุณดารณี สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
เมื่อไหร่ประเทศเราจะสงบคะอาจารย์
มันก็มีสงบแน่แต่ว่า มันต้องรอให้ดาวมันโอ้โห เอาไว้พยากรณ์ดีกว่าว่า มันจะเป็นช่วงไหนช่วงไหนนะครับนะ คือตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดี เพราะดาวพฤหัสมันเสียดวงประเทศนะ พอเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันก็ดีอยู่แค่2 เดือน3 เดือน ต้องรอปีหน้าอีกปี หลังสงครามโลกครับเอางี้ดีกว่า แล้วสงครามโลกจะเกิดเมื่อไหร่ครับ6970ครับประมาณ70 71นี่แหละ สงครามโลกจะตามมาแล้วครับนะ
คุณพีพีบอกเขากระโดง คุณบ่าวนกศรีเมืองศรี ตึกสตงเงียบจัง
<laughs>
คุณน้องชมพู่
ครับ
คนจนก็ได้30 บาทรักษาทุกโรค
เออ
อาจารย์สิ่งดีๆก็มีอยู่ค่ะ ได้ใจคนทั้งประเทศ รักเพื่อไทย รักอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับนะ คือเอาอย่างนี้แล้วกันนะ คนรักก็มีโบราณบอกว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อใช่ไหมเอาทำอะไรให้อย่าให้คนรักมากอย่าให้คนเกลียดมาก คนชังมากนะครับเอา50-50ก็แล้วกันนะครับ
คุณอนุนนท์ นี่คือรัฐประหารโดยใช้นิติสงครามทำลายฝั่งตรงข้าม คุณประยงเพื่อไทย2ใบ
คือตอนนี้นะ แบ่งชัดเลยนะ ประชาชนแบ่งชัดเลยนะ กลุ่มไหนกลุ่มไหนนะครับนะ
เพื่อไทยคุณนิพนธ์ เพื่อไทยเท่านั้น คนที่เขาเงียบๆน่ะรักเพื่อไทย คุณยูเซอร์ ช่องนี้เพิ่งเห็นครั้งแรก แล้วก็ยิ้ม
ช่องไหน
ช่อง
ช่องเราเนี่ยนะว่าเชียร์เพื่อไทยอ่ะ
น่าจะ
เราเอาดีกว่านะ เราเชียร์ฝ่ายถูกนะ ฝ่ายถูกรังแกเอางี้ดีกว่านะ เพราะว่า คือบางทีคนที่ถูกรังแกเนี่ยนะ แก้คนก็ไม่ค่อยฟังกันนะ เออ ผมก็บอกแล้วนะ ทักษิณนะ คือตอนนี้แกมีเงินแล้วอะไรมีแล้วนะ ก็อยากจะมาช่วยชาติแต่ว่าก็อย่างว่านะครับนะ คนก็ขวางเยอะคน เรียกว่าศัตรูเก่าเยอะ ผมคุณเห็นไหมเนี่ย ไอ้กลุ่มที่มาเดินมาไล่มาอะไรอย่างเงี้ยนะหน้าเก่าๆทั้งนั้น ไม่ได้เปลี่ยนหน้าเลย ฮะ
คุณจิ๊ก ไม่ว่าท่านทักษิณจะอยู่ในสถานะใด ก็ยังเพื่อไทยเท่านั้น
ดีมาก
คุณนางธนาภา เพื่อไทยเท่านั้นค่ะดีที่สุด
<laughs> คือตอนนี้นะฮะ ทำอะไรแล้วแต่ครับมันต้องเอาพวกอ่ะ
คุณค่อยศูนย์ ผมมองว่าท่านทักษิณเข้าเรือนจำ คนที่มีอำนาจ คิดผิด คุณตุ๊ก คนไหนคะไม่ทราบ เพื่อไทยญาติพี่น้องภาคอีสานมันหลอกกันเยอะค่ะ
เออ
คุณน้องชมพู่ อาจารย์พูดจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับ <laughs>
คุณยูเซอร์ เขารักษาฟรีไม่ต้องจ่าย30 บาทแล้วไม่ใช่หรือ
เขาจะบอกให้รักษาทุกที่เลยนะ เออ นะ30 บาททุกที่นะไม่ได้รักษาฟรีอย่างเดียว ฟรีทุกที่เลย หมายว่าโรงพยาบาลไหนก็ได้นะ
คุณสมพงษ์ แล้วนายกคนใหม่และพวกพ้องจะมีโอกาสติดคุกหรือไม่ช่วยดูดวงดาวหน่อยครับท่าน
มีไม่ต้องห่วง <laughs> มีช้าหรือเร็วเนี่ย อาจจะไม่เกินสิ้นปีนี้ก็ได้มีแน่ ครับก็ดูกันต่อไปนะครับนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับมีปัญหาอะไรก็โทรมานะครับ 0818284964 ครับนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ พรใดอันประเสริฐจงมาเกิดแก่ผู้ ติดตามสนับสนุนนะฮะโครงการของมูลนิธิ เก่งกาจโหราศาสตร์ ขอบารมีพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84 ปาง พระพรหม3 ปางครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัว ของท่านมีอายุมั่นขวัญยืน สุขใจสุขกายปลอดภัยแคล้วคลาด ขอเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยนะครับโชคดีแล้วก็ท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ไปสู่สุคติภูมิสัมปรายภพแดนสุขาวดี ครับสวัสดีครับ